สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมีดัตมีค่ะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายน 2564 สำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีขาวค่ะจะทำให้การงานมีความรุ่งเรืองนะคะรวมถึงยังเหมาะกับการติดต่อประสานงานแล้วอาจจะได้พบผู้ใหญ่ใจดีที่คอยให้คำแนะนำคอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือเราได้เช่นกันส่วนสีเขียวอ่อนสีครีมสีเหลืองค่ะอันนี้จะเสริมในเรื่องของการเงินและก็โชคลาภโดยตรงนะคะโดยเฉพาะหากมีการขอเครดิตการยื่นขอสินเชื่อหรือการเจรจาขอผ่อนผันหนี้สินต่างๆ3สีนี้ก็เรียกว่าเป็นสีนำโชคให้กับคุณได้ทีเดียวเครื่องประดับนะคะวันนี้นะก็เป็นนิลเป็นทับทิมหรือเราอาจจะใช้พลอยสีแดงก็ได้ค่ะแล้วก็หยกเรียกว่าเป็นเครื่องประดับที่จะนำความเป็นมงคลต่างๆเข้ามาหากับท่านนะคะ ท่านใดก็แล้วแต่ค่ะที่ต้องการเสริมดวงในเรื่องของการงานนะคะอาจจะติดขัดมีอุปสรรคปัญหาเล็กๆน้อยๆให้ไปสักการะบูชาหลวงพ่อคูณหรือพระพิฆเนศก็ได้นะคะสองพระองค์นี้จะส่งเสริมเรื่องการงานได้อย่างดีเลยในเรื่องของการเงินค่ะต้องบอกไว้สักนิดหนึ่งค่ะว่าช่วงนี้นะคะหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยยังอยู่กับเรานะคะยังประทานในเรื่องของการเงินแล้วก็ความโชคดีให้กับเราด้วยอีกองค์หนึ่งนะคะก็คือหลวงปู่หลิวค่ะนะคะที่จะช่วยเสริมในเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภให้กับทุกๆท่านคนที่เกิดในวันนี้นะคะหรือเกิดในเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดนะให้สมทบทุนเกี่ยวกับการสร้างพระประธานค่ะหรือหากไม่มีโอกาสนะก็ขอให้ไปสักการะไหว้พระประธานในโบสถ์ค่ะแล้วก็เอาเงินเนี่ยหยอดใส่ตู้ทำบุญนะคะที่อยู่ตรงหน้าพระประธานนะคะอันนี้จะเป็นอานิสงส์นะให้เราเนี่ยมีชีวิตที่มีความหนักแน่นมีความมั่นคงแล้วก็ในเรื่องของอารมณ์นะคะก็จะเป็นอารมณ์ที่มั่นคงมีการพิจารณาไต่ตองนะคะอันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้านของชีวิตเลยทีเดียวในเรื่องของอาหารค่ะที่เราจะใส่บาตรก็ดีถวายสังฆทานก็ดีนะคะหรือทำบุญเลี้ยงพระก็ดีเนี่ยให้มีสับปะรดนะคะหรืออาจจะเป็นหน่อไม้ก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งหรือจะสองอย่างก็ได้ไม่ว่ากันนะคะอันนี้จะเป็นเคล็ดค่ะให้เราเป็นคนที่มีความคิดอ่านที่กว้างไกลค่ะมีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะรวมถึงจะมีการเติบโตของฐานะอย่างมั่นคงนะคะไม่ว่าจะเป็นฐานะด้านการงานก็ดีหรือในเรื่องของเงินทองก็ดีนะคะเรียกว่าอันนี้ก็จะเป็นเคล็ดให้เราเลยทีเดียวมาถึงการวางตัวเลขเมื่อวานกันสักนิดค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างในรอบ 17.30 น.นะเลขที่ออกคือ 697 แล้วก็ 80 รอบนี้ค่ะตัวในเลข 0 นะเข้ามาในหลักหน่วยล่างแล้วก็ในชุดวินนะคะก็ยังเข้า2ตัวล่างด้วยเช่นกันนะคะก็คือว่าในชุดวินเนี่ยมีทั้งเลข 8 แล้วก็เลข 0 เลยทีเดียวส่วนในรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ 230 แล้วก็ 65 รอบนี้นะคะตัวเลขที่เข้ามาค่ะเข้ามาในชุดวินนะคะเข้ามา2ตัวล่างก็คือมีทั้งเลข 6 แล้วก็เลข 5ส่วนในรอบ 19.30 น.นะเลขที่ออกนะคะคือ 630 แล้วก็ 67 รอบนี้นะคะก็เข้ามาในชุดวินเช่นกันนะคะเข้ามา2ตัวบนเลยนะคะเรียกว่าในชุดวินเนี่ยมีทั้งเลข 3 แล้วก็เลข 0เราจะมาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายน 2564 กันค่ะ ในช่วงเวลา 17.30 น.
ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะมีเลข5เลข9เลข3เลข0เลข4เลข6เน้นไปที่เลข5กับเลข9ค่ะสำหรับชุดจับคู่นะ51 52 58 57 19 29 89แล้วก็49ส่วนในช่วงเวลา 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้นะคะจะเป็นเลข8เลข3เลข4เลข2เลข0เลข1เน้นไปที่เลข8กับเลข3สำหรับชุดจับคู่85 86 87 89 53 63 73แล้วก็93ส่วนในช่วงเวลา 19.30 น.ค่ะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข9เลข1เลข6เลข8เลข0แล้วก็เลข4นะคะเน้นไปที่เลข9กับเลข1สำหรับชุดจับคู่92 93 95 97 21 31 51แล้วก็71อันนี้เป็นทั้ง3ช่วงเวลาของวันนี้เลยนะคะอย่าลืมนะคะหมั่นทำบุญหมั่นให้ทานนะคะจะได้อานิสงส์ให้เรามีโชคลาภมีการเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีและมีสุขภาพที่แข็งแรงสวัสดีค่ะ